สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ คลิปนี้จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมที่ว่าการใช้เครื่องบินรบของสหรัฐต้องได้รับอนุญาตจากสหรัฐก่อนใช้งานหรือไม่ มาฟังคำตอบกันเลยค่ะ เมื่อสหรัฐอเมริกาขายเครื่องบินรบของตนพวกเขาจะกำหนดให้มีข้อตกลงผู้ใช้ปลายทาง ข้อตกลงนี้ระบุเงื่อนไขโดยละเอียดว่าประเทศผู้ซื้อสามารถใช้เครื่องบินรบได้อย่างไรบ้าง ข้อตกลงผู้ใช้ปลายทางนี้เป็นเอกสารสำคัญที่กำหนดขอบเขตและข้อจำกัดในการใช้งานอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ซื้อจากสหรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมการรั่วไหลของเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัย และป้องกันไม่ให้มีการใช้งานในทางที่ผิด โดยประเทศผู้ซื้อไม่สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีสำคัญของเครื่องบินรบให้แก่ประเทศที่ 3 การดัดแปลงเครื่องบิน การเปลี่ยนแปลงระบบอาวุธ หรือการใช้งานร่วมกับอาวุธจากประเทศที่ 3 จำเป็นจะต้องได้รับอนุญาตล่วงหน้าจากสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้การใช้เครื่องบินเพื่อโจมตีประเทศอื่น ยกเว้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกัน การฝึกอบรม และภารกิจทั่วไป จำเป็นจะต้องได้รับความยินยอมจากสหรัฐอเมริกาก่อนใช้งาน ในส่วนของเงื่อนไขการซ่อมบำรุงและขั้นตอนด้านความปลอดภัยก็มีความซับซ้อนเช่นกัน เงื่อนไขเหล่านี้มักจะรวมถึงข้อกำหนดเฉพาะเกี่ยวกับวิธีการซ่อมบำรุงเครื่องบิน ใครสามารถเข้าถึงระบบและชิ้นส่วนที่สำคัญได้ และมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่ต้องนำมาใช้เพื่อป้องกันเทคโนโลยีที่เป็นความลับ ตัวอย่างเช่นในกรณีของเครื่องบินรบอย่าง F35 มีการกำหนดบุคคลที่สามารถเข้าถึงโรงเก็บเครื่องบินที่จัดเก็บ F35 ได้อย่างชัดเจน และทุกวันจะมีการออกรหัสผ่านสำหรับการเข้าถึงโรงเก็บเครื่องบินให้กับประเทศผู้ซื้อ F35 ผ่านเครือข่าย Link 16 และในกรณีที่มีการถอดชิ้นส่วนของเครื่องบินรบสหรัฐโดยพลการจะมีระบบที่ติดตั้งไว้ซึ่งจะแจ้งเตือนไปยังสหรัฐอเมริกาโดยอัตโนมัติ ซึ่งอาจนำไปสู่ข้อพิพาททางการทูตได้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้เครื่องบินรบของสหรัฐจึงมีข้อเสียคือมีอัตราความพร้อมใช้งานที่ต่ำ ดังนั้นเมื่อมีการซื้อเครื่องบินรบจากสหรัฐจึงมักมีการพิจารณาอัตราความพร้อมในการใช้งานนี้ในการตัดสินใจเกี่ยวกับจำนวนเครื่องบินที่จะซื้อ ก่อนที่จะไปฟังตัวอย่างมีหนึ่งเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ช่องได้จัดทำกระเป๋าผ้าทุกเรื่องในโลกใบนี้ขึ้น หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมสนับสนุนช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ สามารถสั่งจองกระเป๋าได้ที่ ID Line bjc0960052188 ในราคาใบละ 189 บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อย รูปแบบและรายละเอียดจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์และโพสต์ในหน้าชุมชนของช่องนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูตัวอย่างกันค่ะ เช่นในกรณีของไต้หวันมีข้อกำหนดไว้ว่าไม่สามารถใช้เครื่องบินรบ F16 ในการโจมตีจีนได้ ส่วนในช่วงสงครามฟอล์กแลนด์ในปี 1982 อาร์เจนตินาต้องการใช้เครื่องบินรบ A-4 Skyhawk ที่ซื้อจากสหรัฐในการทำสงครามกับอังกฤษ อย่างไรก็ตามสหรัฐไม่อนุมัติให้อาร์เจนตินาใช้เครื่องบินรบเหล่านี้ โดยคำนึงถึงความสัมพันธ์กับอังกฤษซึ่งเป็นพันธมิตรของนาโต นอกจากนี้สหรัฐยังหยุดการส่งชิ้นส่วนและกระสุนที่จำเป็นสำหรับเครื่องบิน A-4 Skyhawk ให้กับอาร์เจนตินาด้วย เนื่องจากมาตรการจำกัดเหล่านี้กองทัพอากาศอาร์เจนตินาจึงประสบความยากลำบากในการใช้เครื่องบินรบ A-4 Skyhawk ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสงครามนี้ ตัวอย่างต่อมาคือเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกายกเลิกการขายเครื่องบินรบ F-35 ให้กับตุรกี หลังจากที่ตุรกีตัดสินใจซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 จากรัสเซีย เหตุผลหลักคือความกังวลว่าการใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ของรัสเซียในด้านความสามารถในการติดตามเครื่องบินรบแบบล่องหนร่วมกับเครื่องบิน F-35 อาจทำให้ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีล่องหนของ F-35 ถูกเปิดเผย เรื่องที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเกี่ยวกับประเด็นนี้คือสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียและปากีสถานในปี 2019 เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2019 เกิดการโจมตีด้วยระเบิดพลีชีพโดยใช้รถยนต์ที่โรงเรียนตำรวจในแคว้นแคชเมียร์ของอินเดีย ส่งผลให้ตำรวจอินเดียเสียชีวิตประมาณ 36 นาย เจ้าหน้าที่อินเดียระบุว่าปากีสถานอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้ และโต้ตอบโดยในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2019 กองทัพอินเดียได้ส่งเครื่องบินมิราจ 2,000 จำนวน 12 ลำ บินข้ามพรมแดนอินเดียปากีสถานเป็นครั้งแรกในรอบ 48 ปีนับตั้งแต่ปี 1971 เครื่องบินเหล่านี้ได้โจมตีค่ายที่สงสัยว่าเป็นของผู้ก่อการร้าย ซึ่งอยู่ในเขตชายแดนอินเดียปากีสถานโดยใช้ระเบิดนำวิถีสไปซ์ 2,000 เหตุการณ์นี้เป็นการยกระดับความตึงเครียดระหว่างสองประเทศอย่างมีนัยสำคัญและนำไปสู่การเผชิญหน้าทางทหารที่รุนแรงขึ้น แต่ฝ่ายปากีสถานปฏิเสธอย่างแข็งขันและตอบโต้โดยการที่กองทัพอากาศปากีสถานส่งเครื่องบินรบออกไปปฏิบัติการในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2019 เพื่อแก้แค้นการโจมตีทางอากาศของอินเดีย เครื่องบินรบของปากีสถานได้ทิ้งระเบิดในเขตแดนของอินเดียและในระหว่างปฏิบัติการนี้ได้มีการต่อสู้รบทางอากาศกับเครื่องบินมิกซ์ 21 ของกองทัพอากาศอินเดีย ในการต่อสู้รบทางอากาศครั้งนี้เครื่องบินมิกซ์ 21 ของอินเดียถูกยิงตก 2 ลำ กองทัพอากาศอินเดียอ้างว่าในระหว่างที่เครื่องบินมิกซ์ 21 ของตนถูกยิงตก พวกเขาสามารถยิงเครื่องบิน F16 ของปากีสถานตกได้ 1 ลำ ในทางตรงกันข้ามกองทัพอากาศปากีสถานยืนยันว่าพวกเขาสามารถยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกได้ 2 ลำ โดยที่ฝ่ายตนไม่มีการสูญเสียใดๆ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงในการปฏิบัติการ ปากีสถานปฏิเสธที่จะเปิดเผยประเภทของเครื่องบินรบที่ใช้ในการปฏิบัติการ และยังคงปฏิเสธการมีส่วนร่วมของเครื่องบิน F16 ในการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อมีการค้นพบซากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแอมลัมทำให้เกิดข้อสงสัยว่ากองทัพอากาศปากีสถานอาจกำลังปกปิดความจริงเกี่ยวกับการที่เครื่องบิน F16 ของตนถูกยิงตก จากเหตุการณ์นี้ทำให้เรื่องราวที่ว่า มิก 21 สามารถยิง F16 ตกได้นั้นแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง ในสถานการณ์นี้ประเทศที่ตกตะลึงมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา เมื่อได้ยินข่าวว่าเครื่องบินรบ F16 ถูกยิงตกโดยเครื่องบินมิก 21 สหรัฐอเมริกาแสดงความประหลาดใจอย่างมาก พวกเขาจึงส่งคณะตรวจสอบไปยังปากีสถานเพื่อยืนยันจำนวนเครื่องบิน F16 ที่ปากีสถานมีอยู่ ต่อมาได้มีการประกาศว่าจำนวนเครื่องบินที่ขายนั้นตรงกับจำนวน F16 ที่ปากีสถานมีอยู่ และการยิง F16 ตกนั้นไม่ได้เป็นความจริง อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบันความขัดแย้งเกี่ยวกับความจริงในเรื่องนี้ก็ยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดหย่อน การที่ปากีสถานใช้ F16 ในการต่อสู้แต่ไม่เปิดเผยเรื่องนี้ ได้กลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับการยิง F16 ตกแพร่กระจายไปทั่ว สิ่งที่เห็นในภาพคืออนุสรณ์สถานที่ปากีสถานสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการยิงเครื่องบินมิก 21 และซู 30 MKI ของกองทัพอากาศอินเดียตก หลังจากการต่อสู้รบกับอินเดีย กองทัพอากาศอินเดียได้ปฏิเสธการถูกยิงตกของเครื่องบินซู 31 MKI แต่ 3 เดือนต่อมาพวกเขาได้ออกแถลงการณ์ว่าเครื่องบินลำนี้สูญเสียไปเนื่องจากอุบัติเหตุ ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าอินเดียกำลังปกปิดความจริงอยู่ ทางการอินเดียได้รายงานข่าวการยิงเครื่องบินรบ F16 ตกอย่างกว้างขวางภายในประเทศ ส่งผลให้ประชาชนอินเดียส่วนใหญ่มีความคิดในแง่ลบต่อประสิทธิภาพของเครื่องบิน F16 สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากสงครามนี้ปากีสถานได้อ้างว่าสถานที่กองทัพอากาศอินเดียทิ้งระเบิดนั้นเป็นเพียงป่าที่ไม่มีอะไรอยู่ และเพื่อเป็นการเย้ยหยันปากีสถานได้ประกาศว่าจะฟ้องร้องอินเดียต่อสหประชาชาติในข้อหาทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วทำไมปากีสถานถึงปฏิเสธการใช้เครื่องบินรบ F16 ล่ะ เหตุผลที่ปากีสถานปฏิเสธการใช้เครื่องบินรบ F16 ก็เพราะว่าข้อตกลงที่มีกับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องบิน F16 นั่นเอง เมื่อปากีสถานประสบความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ในปี 1998 สหรัฐอเมริกาได้ยกเลิกการผลิตเครื่องบินรบ F16 จำนวน 71 ลำที่ตกลงจะขายให้กับปากีสถาน จากเครื่องบินรบ F16 ที่ผลิตเสร็จแล้ว 28 ลำ สหรัฐได้จัดสรรดังนี้ 14 ลำถูกนำไปใช้โดยกองทัพเรือสหรัฐเพื่อจำลองเป็นเครื่องบินข้าศึก อีก 14 ลำถูกนำไปใช้ในกองทัพอากาศสหรัฐเพื่อฝึกนักบินทดสอบ แต่หลังจากเหตุการณ์ 911 เมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มทำสงครามต่อต้านการก่อการร้าย พวกเขาจำเป็นจะต้องได้รับความร่วมมือจากปากีสถานในสงครามอัฟกานิสถาน ดังนั้นสหรัฐจึงได้อนุมัติการขายเครื่องบินรบ F16 ให้กับปากีสถาน เงื่อนไขในสัญญาระบุว่าห้ามใช้เครื่องบิน F16 นอกเหนือจากการต่อสู้กับการก่อการร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข้อห้ามไม่ให้ใช้ F16 ในความขัดแย้งกับอินเดีย นี่เป็นเหตุผลที่ปากีสถานปกปิดและไม่เปิดเผยการใช้งานเครื่องบินรบ F16 อย่างไรก็ตามมีข้อยกเว้นอยู่นั่นก็คืออิสราเอล อิสราเอลได้ดำเนินปฏิบัติการโดยไม่ได้รับอนุมัติจากสหรัฐอเมริกาในหลายครั้ง เช่นการโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของอิรัก การโจมตีซีเรีย การโจมตีเลบานอน แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะแสดงความไม่พอใจต่อการกระทำเหล่านี้ แต่อิสราเอลก็ยืนยันอย่างมั่นใจว่าเป็นการปฏิบัติการที่จำเป็นและสามารถผ่านพ้นไปได้โดยไม่ถูกลงโทษอย่างจริงจัง เครื่องบินรบของสหรัฐไม่จำเป็นจะต้องขออนุญาตล่วงหน้าสำหรับการใช้งานเพื่อการป้องกันหรือภารกิจทั่วไป แต่ต้องได้รับความยินยอมล่วงหน้าจากสหรัฐหากจะใช้ในการโจมตีประเทศอื่น นอกจากนี้ในสัญญาซื้อขายเครื่องบินรบยังระบุชื่อประเทศที่ห้ามโจมตีไว้อย่างชัดเจน ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของประเทศผู้ซื้อ ทีนี้ก็ได้ตอบคำถามที่ท่านผู้ชมถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ามีคำถามหรืออยากให้ช่องถามเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่ช่องได้นำเสนอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมสนับสนุนกระเป๋าผ้าของช่องด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ